สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาเล่นไอฉากของ Hogwarts Legacy นะครับ ซึ่งฉากจบก็จะแนะนำว่า เราจะเตรียมตัวเพื่อเล่นให้ชนะบอสเนี่ยตัวสุดท้ายยังไง ถ้าสังเกตดูให้ดีนะครับ ผมจะเตรียมไอตัวน้ำยาที่เราเวลาเราใกล้จะชีวิตเราจะหมดเนี่ยเติมไว้เต็มพิกัดเลย 25 แล้วก็เราสังเกตตรงนี้ให้ดีนะครับ ผมจะเตรียมไว้เลยว่า เวลาจะสู้กับบอสอ่ะเราให้เราเซตตามนี้เลย ให้มีตัวที่ต่อสู้แบบสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีม่วง เพราะว่าบอสมันจะมีเกราะ ป้องกันเราจะเอาไว้ทำลาย แต่ก่อนที่เราจะไปถึงเนี่ยเราก็จะมีการสู้หลายๆตัวเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะเริ่มเลย บางช่วงเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง ผมจะ เร่ง speed เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาจะได้เห็นฉากจบ ตอนนี้เราก็เข้าไปละ เราก็จะเห็นเลยว่าเราเจอศัตรูเยอะแต่ฉากนี้ค่อนข้างน่าประทับใจนะฮะ ก็บรรดาอาจารย์ของเราเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยเรา จริงๆอารมณ์มันคล้ายๆไอ้ Avenger Endgame แหละ ตอนนี้ก็ตัดมา cutscene ที่กำลังจะเข้าฉากจบแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวเราต้องสู้กับบอสตัวสุดท้ายก่อนนะครับ ก็จะเป็นแลนล็อก อันนี้เนี่ยการเลือกของเราจะมีผลต่อฉากจบนะครับ เราต้องเลือกเป็นคนดีพูดง่ายๆ ก็ เราเจอพลังงานเราจะไม่เก็บ เราก็จะเก็บมันไว้ที่นี่เราไม่เอาไปใช้นะครับ ผมก็จะเลือก มา เก็บมันไว้ที่นี่ละ สุดท้ายตัวร้ายก็มาก็คือตัวแลนล็อก แล้วก็สุดท้ายจากไม้เท้าที่มันโชว์มาเนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่า ตัวแลนล็อกเนี่ยเป็นคนฆ่าภรรยาของศาสตราจารย์ฟิกเอง เดี๋ยวเราก็ไปดู ช่วงต่อสู้กันเลย เดี๋ยวเราจะสู้ตรงกับเขาเนี่ยเราต้องเปลี่ยนให้เป็นตามที่ผมบอกไว้ตอนต้นเนี่ยนะครับแล้วก็เตรียม พลังงานให้เยอะที่สุด โอ้ย ถ้าเราสังเกตให้ดี เราจะยิงมันไม่ได้เราต้องใช้พลังเนี่ยคาถาที่สีให้ตรงกันพอทำลายเกาะมันเนี่ยเราก็จะยิงมันได้ เนี่ยครับ แล้วก็คอยหลบ ใช้ เนี่ยคอยหลบไปเรื่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะ เราคอยเติมพลังไม่ให้ตาย ระวังมุมอับจะทำให้เราไม่เห็น เห็นไหม โอเคเราชนะไปล่างหนึ่งละ อีกตัวหนึ่งเราควรจะใช้แม็กซิม่าช่วยด้วยจะทำให้เราชนะได้ง่ายถ้าเราเตรียมมานะครับ อันนี้ใกล้จะชนะแล้วล่ะ ชนะแล้ว น่าจะเป็นการที่จะผนึก ตัวพลังไว้อะ แล้วเดี๋ยวศาสตราจารย์ฟิกก็จะมา ช่วยเราอะนะ เดี๋ยวผมก็ไปเร็วๆเลย สุดท้ายศาสตราจารย์ฟิก ก็จะตายนะฮะ แล้วนี่เขาเอาไม้เท้าของภรรยาศาสตราจารย์ฟิกมาให้ ส่วนฉากจบอะไรต่างๆหลังจากนี้เดี๋ยวพวกเราก็ไปดูกันเองนะฮะนี่ก็คือเป็นวิธีการที่จะใช้สู้กับบอสโหดเอาเรื่องเราต้องเตรียมตัวมาค่อนข้างดีหน่อย ในการเล่น quest ต่างๆนะฮะก็ เอาไว้ดูเป็นแนวทางกันละกันโอเคครับสวัสดีครับ